สวัสดีค่ะ แจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ สายรุ้งเองค่ะ ซึ่งวันนี้ก็นะคะก็มีบอร์ดกยทไฟเขียวแล้วนะคะ เงินช่วยเหลือชาวสวนยางนั่นเองที่เราตามกันมาตั้งนานนะคะ กรณีเสียชีวิตจะได้รับเงิน สามหมื่น บาทต่อราย จัดสรรงบ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็มีการขานรับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ขับเคลื่อนสวัสดิการเกษตรกรชาวสวนยางนั่นเอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันนะคะ บอร์ดกยทนะคะสำหรับการเห็นชอบปรับเกณฑ์การจ่ายเงินให้ทายาทชาวสวนยาง ในกรณีที่เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับทางกยท เสียชีวิตนะคะ จะได้รับเงินรายละ สามหมื่น บาท รวมวงเงินงบประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ ขานรับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตชาวสวนยาง ซึ่งนายณกรณ์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เผยว่าตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศนโยบายระยะสั้น หนึ่งร้อย วันที่ต้องเร่งดำเนินการโดยด่วน ซึ่งรวมถึงการขับเคลื่อนสวัสดิการของเกษตรกรทุกกลุ่ม ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตแก่เกษตรกร ก็คือในวันที่หนึ่งธันวาตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะ คณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยมีการพิจารณาเห็นชอบ แก้ไขระเบียบสวัสดิการช่วยเหลือเกษตรกรกรณีเสียชีวิต โดยจะจัดสรรงบประมาณนะคะ ก็คือจัดสรรเงินงบประมาณกองทุนพัฒนายางพารา ตามมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ ห้า ค่ะ เป็นสวัสดิการเพื่อเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ขึ้นทะเบียนกับกยทและเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ หลังกรมธรรม์เดิมสิ้นสุดความคุ้มครองนั่นเองค่ะ โดยมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ทายาทของเกษตรกรชาวสวนยาง รายละ สามหมื่น บาทค่ะ การก็คือครอบคลุมการเสียชีวิตทุกกรณีไม่ว่าจะเกิดจากอะไรนะคะ โดยจัดสรรวงเงินนะคะ งบประมาณปี หกเจ็ด จำนวน สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ทางกยทจะจ่ายเงินให้กับทายาทของเกษตรกรที่เสียชีวิตตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวโดยเร็วค่ะ หลังจากบอร์ดกยท ได้มีมติเห็นชอบปรับหลักเกณฑ์ดังกล่าว กยทจะเร่งดำเนินการแก้ไขระเบียบสวัสดิการ และประกาศใช้เร็วที่สุด เพื่อประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับนะคะ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งเน้นให้เกิดความกินดีอยู่ดี ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ อันนี้ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวนะคะ